สวัสดีครับ เดี๋ยวพาเอา 3D โมเดลที่เป็นพวก STL นะครับ เข้ามาใช้ใน artcam นะครับ เราจะใช้ artcam ถ้าหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็น 2011 2012 นะครับอันดับแรกก่อนเราไปสร้างโมเดลไว้รองรับงานก่อนนะครับ งานมันโดยประมาณก็คือ 40 มิลคูณ 45 มิลนะครับResolution ถ้าเราดึงให้สูงไว้ได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้งานที่ละเอียดนะครับโอเค กดโอเคนะครับสร้างพื้นที่มาแล้วไปที่ Relief นะครับ Relief แล้วเราก็ Import 3D Model นะครับ เลือก 3D Model ที่เราจะเอาเข้ามาเลือก Open นะครับ <coughs> แล้วก็มาที่หน้า 3D View นะครับ หน้า 3D View นะครับตอนนี้ 3D ของเรายังไม่อยู่ตรงกลาง กด Center นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่ามันจะลอยอยู่นะครับเราก็ดูว่างานของเราหนาเท่าไหร่ ในที่นี้งานของเราหนา 12 มิล เราใส่ค่าลบ6ลบ6ก็คือครึ่งหนึ่งของความหนาของงาน เพราะเราจะแบ่งครึ่งหน้าหลังนะครับ กด apply นะครับงานก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับต่อไปเราไปที่ Relief Layer นะครับ Relief Layer เพราะเราจะต้องทำหน้าหลัง ถ้าไม่มี Relief Layer นะครับ คลิกขวาที่พื้นที่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยนะครับ แล้วติ๊กให้มันขึ้นมานะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกให้มันขึ้นมานะสมมติผมตั้งชื่อว่าเป็นด้านหน้านะครับผมเพิ่มอีกอันหนึ่งขึ้นมาเป็น double click นะครับ แล้วผมตั้งชื่อเป็นด้านหลังนะครับเรามาเลือกที่ด้านหน้าก่อนนะครับ เลือกที่ด้านหน้าก่อน เราจะวางที่ด้านหน้าผมเลือกวางได้เลยนะครับอันนี้คือวางด้านหน้าแล้วสังเกตมันจะมีรูปวัตถุเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมปิดการแสดงผลที่ด้านหน้านะครับแล้วผมไปเลือกที่ด้านหลังนะครับ <coughs> เลือกที่ด้านหลังนะครับมาตรงนี้เราหมุน 180 องศาก็คือให้มันกลับด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังแล้วก็เลือกวางนะครับก็จะได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนะครับก็จะหันหัวมาด้านนี้นะครับปิดด้านหลังแสดงด้านหน้านะครับ เลือกที่ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะหันหัวมาด้านนี้นะครับ ก็มีแค่นี้เสร็จแล้วเราก็เอานำไฟล์ไปแกะได้ โอเคครับ คิดว่าคงเข้าใจสวัสดีครับ